สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan ตอนเช้าๆ เนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านสวน เพื่อนๆ กะสบายดีกันทุกคนแม่นบ่คะ นอนหลับฝันดีอยู่บ่คะเมื่อคืนนี้ เอ้า คันผู้เหลือฝันดีก็เว้าปันกันฟังแหน่เด้อจ้าเด้อ เอื้อยก็นอนอันสบายเด้อค่ะเมื่อคืน อากาศอยากเย็นอยู่ทางเฮือนเอื้อยนี่ แต่ว่ามันเป็นอากาศที่กำลังพอดีพอดี เอาเบิ่งเอื้อย แฟนเอื้อยออกกำลังกาย ย่างอ้อมเฮือน <laughs> ตัดผมใหม่เฮือค่ะ ตัดเองก็ตัดเฮือแฟน อ้ายเพิ่นก็เลยล้อว่าคือกับเอ็กคิวซัง ว่าหัวเพิ่นโล้นๆ ได้ตัดสั้นๆ ก็เลยพากันหัวเราะกัน เพิ่นเลยว่าเอ็กคิวซังนี่อันเตอ การ์ตูนว่ะ <laughs> การ์ตูนของเด็กน้อยว่ะ เด้อ โอ้ เพิ่นว่าหั่น <coughs> ก็ยังมีอยู่บ่ค่ะ บ่ได้เห็นเหิงเลยนะคะเนาะ เอ็กคิวซังนี่แม่นบ่ค่ะ ก็มันเป็นตามวัยเนาะ เขาบ่ติดอก อ่ะ อากาศดีขนาดเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้นะ อากาศดีสดชื่น ลมพัดเย็นๆ แดดออกอุ่นๆ ตอนเช้าๆ เนาะ จะมากินกาแฟนำกันค่ะ เอื้อยก็บ่แม่นเว้าเด้อค่ะ เบิ่งแม่ความขี้ลืม อัดไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะ บ่ได้เปิดเสียง เบิ่งความขี้ลืมของคนเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เปิดเสียง บัดนี้ว่าน่ะกดลง เอ้า เสียงคือบ่ได้เปิดว่า มิด มิดจิลี่อยู่ค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าถ้าว่าลงไปนี่ เสียงมันสิขึ้นอยู่บ่ค่ะ เสียงที่ว่า เครื่องของอันเพื่อนๆ นี้ ถ้าว่าขึ้นมันก็ขึ้นแน่เนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นอันการอัดแบบ เพิ่นว่าเสร็จ แต่ว่าเสียงทางเอื้อยที่ตอนเอื้อยอัดนี่มันบ่มีเสียงขึ้น เอื้อยว่ามันก็น่ะบ่ขึ้นดอก แต่ว่าน่ะลบถิ่มมันขี้ดาย เอื้อยว่าน่ะเสิร์ดนตรีไป แฮ่งเว้าให้ฟังก็ลางเทื่อก็ลบถิ่ม ก็เลยมาอัดใหม่เนี่ยค่ะ แล้วอีกอย่างตอนหนึ่งเพิ่นมีเพลงขึ้น เพลงก็ดังๆ นะคะ เพลงของเพื่อนบ้านเพิ่นเปิดเนาะค่ะเนาะ วันนี้มันเป็นที่โล่ง ที่โล่งกับอันหม่องเอื้อยอยู่มันเป็นอันสวนเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยดังหึ่ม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 ค่ะ ย้ายสองสามเทื่อ วันนี้มาอัดเพิ่นโตผู้เจ้าเพิ่นลืมเปิดเสียงซะ ก็บ่ว่ากันค่ะ การกินกาแฟเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องจอยกันแม่นบ่คะ อ่ะ หมดไปแล้วอีกหนึ่งถ้วยของมื้อนี้ เอื้อยก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งทักทายกันเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปนะคะเด้อ ไปเฮ็ดอาหารเช้าให้แฟนกินก่อน สวัสดีค่ะ